ฟ้า channel สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมคอกวัว เราจะต่อคอกวัวเป็นคอกที่สองค่ะทุกคน ข้างหลังเนี่ยค่ะที่มองเห็นคอกคอกคอกนี้คอกเนี้ยแล้วก็มีอยู่ค่ะ ตอนนี้เราเลี้ยงไว้สิบเจ็ดตัวค่ะทุกคน แล้วเราจะขยายเพราะว่าเรามองว่ามันแออัดมากเลยทุกคน ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Playfa channel ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราซื้อเสามาแล้วค่ะทุกคนไปดูกันเลย นี่ค่ะ ซื้อเสามาแล้วจำนวนหกต้นค่ะ เป็นเงิน เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ นี่ค่ะ เสาไม้แพงมากเลย ใช้เสาเหล็กไม่ได้ค่ะ ทำคอกวัวนี่ค่ะ ที่ของเราจะเป็นที่จะต่อเพิ่มอีกหนึ่งคอกค่ะ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม ต่อคอกนี้ก็จะเลี้ยงได้ประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด ตัวนะคะ ทุกคน ถ้าเยอะกว่านี้มันก็คงจะแออัดค่ะ
ก็ปูไปนี่เลยอะ
น้องภูมิลงลงไปดิ ลึกแค่ไหน ว่าเดี๋ยวเอาหัวหมดลงแน่ โอ้โห
โอ้เอวเลย
พอดีตัวเลยอะ
เอวก็เอว
อ่ะลองขึ้นดิ ขึ้นดิ ขึ้นได้ไหม โอ้ยเก่งอะ
มันก็เท่าเดิมไงมันถึงแพงไงเพราะมันมันเท่าเดิมเลยไง
เท่าเดิม
เสาสามช่องเท่าเดิม
สี่ สามช่องเท่าเดิมเนี่ย เท่าเดิมเลยเนี่ย วันนี้วันที่สามแล้วค่ะ เรามาดูคอกวัวว่าเขาทำเสร็จหรือยังช่างทำไวมากเลยค่ะ แค่สามวันเองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ตอนนี้เราก็คือรอทำรั้วค่ะ แล้วก็ทำรางค่ะ ก็สามารถซื้อวัวมาเลี้ยงได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมผลงานช่างกันดีกว่าค่ะ ไปชมกันเลยค่ะทุกคน ค่ะ หลังจากที่ช่างทำค่ะ ทำไวมาก คอกเราจะเน้นหลังคาสีแดงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องล้อมรั้วตรงนี้ค่ะ ล้อมรั้ว ล้อมรั้วค่ะ กว้างมากเลยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้ยเราไม่เคย เราไม่เคยดูมะม่วงต้นนี้เลย มีมะม่วงให้กินด้วย นี่ค่ะ มันไม่ค่อยติดนะคะทุกคน เพราะว่าพอมันออกดอกก็ฝนตก ออกดอกก็ฝนตกค่ะ นี่คอกเราจะเน้นหลังคาสีแดง ไม่เห็นหลังคาใช่ไหม <laughs> นี่ค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นคอกใหญ่เลย ค่าช่างแค่ เก้าพันเจ็ดร้อย ค่ะ ทำสามวัน โอ้โห สุดยอดทำห้าคนค่ะ ทุกคนทำไวมากเลย ค่ะ กว้างมาก เป็น เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเราได้ชมคอกวัวและทำแค่ สามวันเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Playfa channel ด้วยนะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้เรามียอด sub อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คนแล้วค่ะทุกคนโอ้ดีใจมากเลย กราบขอบพระคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ช่วยพากันกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย